หากินเก่งขนาดพูดเหรอแวบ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  มันจะมีหู
สวัสดี ค่ะ ฟังพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งคลิปนะจ๊ะเนาะ มาขอกุดจีได้พี่น้องเนาะ
What is your name?
นี่
มาขอกุดจี
กุจีหมุมกุจี ธรรมชาติ
อืม
บ้านนอกเขาเจ๊กำลังมัน
นี่นี่เพราะว่าไอ้กุจีหวายนี่
มันตัว อืม
กินบ่เจ๊ ได้กินมันคือไปกลัวได้หลาย
กูทั้งเสียมนี่ เสียม นี่ละตัวเสียม
มันอยู่น้ำเสียมบ่เจ๊
เออมันอยู่น้ำเสียมน่ะเสียมบ่ดีมันก็บ่ได้
หาเด็กดัก เพื่ออะไรมันมีการถ่ายรูปอีก
ลงเพจลงเพจ
คนสวยเด้คนสวยอยู่
มดตัวแม่งแม่งมดแดงที่กัดตัวน่ะ
เออ
มดแด ง
What is your name? My name is
เออ
คุณ ว่าภาษาว่าเป็นดอก
อืมใช่ละ
อีกตัวหนึ่งโอ้นี่
แต่หากมีผู้ว่าฝรั่งอยู่
มันบ่มีเน็ต
ติ
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
บ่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 
กวนกวน
จะพาปวดเอวไหม
สิใส่กด ปวดเอ็นจะไว้คุณ
มดแดง
คุณเป็น
หมดเราตังมานั่งแขวพร้อม
มันเปียกสิเปียกเนาะ
คนสวยมาหาขวกูจีได้ครับ
ไอ้เราเก็บไอ้เราเก็บน้ำแน่ไอ้เราไม่สนน้ำแน่เอาเก็บ
นี่เลยตัว นี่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  กุจีม่อม
กูจิหม <laughs> เดี๋ยวบ่ได้มีเน็ตไปจับตะกล้องกัน
เออ นี่ตัวหนึ่ง คุณนายย่าบ่
คุณนายากับเบิ่ง YouTube เฮาเฮ็ด YouTube
โอ้เพิ่นได้บอกหลายตัว
บ่ได้ไลฟ์สดบ่มีเน็ต
ดู No speak English ลูกท่านได้นอนอยู่
เพี่ย บักกวนเอาไข่ใส่
อืมหาขัวกุจีว่าแต่เด็กอายคน
นี่ตัวหนึ่ง
นะบ่บ่ no บักพ่อใหญ่นี่
ปาด
พุด
ใส่ละตัวหนึ่งมันไปใส่ละ
บักบักพ่อใหญ่นี่ว่าซั่น บักพ่อใหญ่นี่ว่าซั่น
มันอ่อนอยู่
มันอ่อนอยู่ดอก
มื้อยังไปกวนอีกเดี๋ยวเสียมเขาเขาไปใส่บ่
ว่าสิไปหา ทำท่าไปหาก้นกุจีก้นหาผู้บ่าวเถอะ
ตัวไหนเนาะ
ธรรมดา
โอ้ย ปวดเอว
จี้ไหว
ต้องนั่งเลยตัว
นั่งเลยนั่งรถไอ้พอนนั่งกูลงอาบน้ำเมื่อก่อนแล้วไปสอนอีก ทั้งสอนทั้งเฮ็ดได้เอาทุกอย่างมานี่ ทั้งหาขวกุจีโอ้ยนี่กุจีไว้หน่อย กุจีไว้หน่อยเอา
นี่พ่อนเดี๋ยวจะไปลงคนนี้จิตเรื่องเหี่ยวเจ้าเมื่อยดิ <laughs> เท่าที่ฟ้า โอ้ไปหาถ่ายรูปไปจากไอ้คน
เบิ่งกุจีซื้อๆกุจีไว้นี่เดี๋ยวกุจีไว้
ไอ้กูจีไว้ว่าซั่น ผมห้องว่ามีโทรศัพท์อยู่นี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 ่อันนี้นี่นี่มวนมวนมวน
เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่ หากินตับมัน
กูจีไว้เอาไหมคือบ่เอาเนี่ย
เอาเบิดละ นี่นี่นี่
เก็บเอา
อันนี้มันบ่จีไหวบ่
เอ้ยหนักกูจีไว้หน่อยแซ่บมัน
โอ้หมดกัด
กูจีอ้วนดีเลยป่ะ
นี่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 ถ่ายติ อ๋อถ่ายรูป อันนี้เขาเรียกอะไรกุจี
มุมเลยมุม
กุจีขี้เหรอ
จี้มุม
ป้ากันมาหากินเนื้อซะต้องใส่แงะคือเนาะ หมดแดงกัน เข็มมาเขา เข็มมาเขา นี่นี่นี่ได้เข้า
ตัวใหญ่มันกินไม่ได้หรอกนะ
ตัวนี้กินได้ตัว ลูกที่ขีดดิ
อืม
บ่ได้ดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่านั่นนั่นเสาะเสาะเสาะ ตัวนี้เป็นว่ากินบ่ได้กินว่าซั่น อาเตียงคน ตัวนี้กินโอ้อันนี้มันกูจี้ขี้บ่
กินไม่ได้
หาเอาไปใส่แม่มันดู หา ตัวหน่อยแม่ความรอดหรอวะ มันกินบ่ได้บ่ เอาใส่มาดูไปถามแม่เข็มมึง
ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูจีไว้หน่อย
บ่เอาไอ้กูจี้ไงใส่เด้อ
โอ้ยหนอดึกสิมแล้ว โอ้
อันนั้น
มันกิน
ยหนอ
จะเอาไปเถอะเพิ่นสิหัวรอดอก
บ่ได้บ่ บ่รอว่าซั่นมันเป็นกูจี้ขี้ เอาใส่นี่ดิ
บ่
กูได้หลาย
อย่าบอกอย่าบอกเลยเลยคน ดิสับมือเดี๋ยวเดี๋ยวกูจีไว้กูจีไว้ เสียเพิ่นกับว่าเขา
เมื่อวานกูจี้จี้จี้หมูหน่อย
<laughs> สับมือแล้ว
จับ ให้นี่
เปิ้นตัวนึง
เด้อ
เท่าไหร่นี่
นี่
นั่นน่ะ
ไอ้ตัวอยู่นี่เอา
หลายอ้วนดีอ้วนดีเนาะ
คนดีอยู่
อ้วนดี
นี่นี่ตัวหนึ่งจะเข้าซับมือข่อย
กูจะเอาใส่กูติดทุนอยู่
โอ้สับอีเดีย่
ไม หมุนไอ้เนี่ย
หมุนนี่ไงมันจะจิต
มาเขาสิกลเจ้าตาย จับจังสิจับท้ายได้
จะใส่มัน
เออ ถือไว้เออมาเขาสิกล แล้วบอกสิกลให้
ไป
อืม
กูเจียมกูเอาไปเบิด
มันก็เหลียวว่าเย็นกันวะ
อืมมันจังสันมันแดด
เออเว้ยขนาด
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
นี่ก็
แล้วมันจะทำ ฉันเสียมถือคนกับพองกันเลย
นี่นี่นี่เบิ้ง
ได้ละ เหมือนว่าท่านหอด
เสียเขา
ทายเอานี่จะมาทายข่อย เสียมถือคนกับพองกันโอ้มันอดอยู่
เอ้ยนี่นี่
โอ้เบีย เสียมเสียมถือคน
ไทยกุจี้ว่าซั่นโอ้ หลายคน
จีไหวหน่อยแซ่บเลย
แซ่บก็แซ่บ
เอาไปแกงเอาไปแกง แกงให้ผสม
แกงก็สิไปสู้กินดอกน้องไม่สมก็ไปแหนแล้ว
จีไหวสับหัวมัน
โอ้ย
กูเจียนั่นไหม ตัวสมๆหันไหม
นี่นี่กูจี้ไว้นี่น้อย
ตัว ตัวสมไหม
ๆตัวสมๆมันกินได้อยู่ นี่นี่นี่ตัวนี้
ไป
บัวมันหลายอยู่
ไปยาบ้านไปก่อน
ไปก้นมัน ไอ้กิ๊บมัน